อัปเดตเลยว่าโอเคไม่อัปเดตเรื่องข่าวดีๆที่หลายคนรอ
ค่ะ ข่าวดๆ
เมื่อีไหร่สักทีได้ข่าวว่าปีหน้า
ค่ะปีหน้าปลายปีค่ะปลายปีค่ะ
ปลายปีหน้าเลยเหรอ
ใช่ค่ะไม่รีบ
อันนี้ ได้ฤกษ์มาที่เรียบร้อยแล้วหรือยังหรือว่ายังไง
ได้ฤกษ์เรียบร้อยแล้วค่ะ
บอกได้ไหมคะหรือว่ายังไง
ก็งานหมั้นประมาณวันที่3พฤศจิกาค่ะแล้วเดี๋ยวงานฉลองเนี่ยเราก็ไปจัดช่วงเดือนธันวากลางๆเดือน
อันนี้คือสรุปเสร็จเป็นที่เมืองไทยหมดเลย
ค่ะ ที่เมืองไทยหมดเลยค่ะ
เรื่องนี้นี่กว่าจะได้มานี่ยากไหมคะเพราะว่า เราต้องเฟ้นหากันอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่จริงๆเหมือนทางบ้านแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีแบบว่าไปดูฤกษ์กับว่ากับพระกับอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วก็แบบไม่ได้ยากมากค่ะก็เข้าไปแล้วก็ได้ฤกษ์มาแล้วก็เคาะตามนั้นเลยค่ะ
แสดงว่าตัวเรากับแฟนก็คือค่อนข้างเชื่อเรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะชาวพุทธ <laughs> สายมูอะไรอย่างเงี้ย
สบายใจอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพื่อความสบายใจก็เราจะถือเอาฤกษ์แบบงานหมั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะถือว่าเป็นฤกษ์หลักแต่ส่วนแบบ after party อะไรอย่างเงี้ยก็เอาฤกษ์สะดวก
มันมีความอะไรพิเศษไหมอยากให้เป็นปลายปีเพราะมันจะหน้าหนาวหรือว่าอะไรยังไงด้วยไหมคะนอกจากเรื่องฤกษ์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ อากาศด้วยค่ะแล้วก็ช่วงปลายปีเนี่ยเป็นช่วงแบบวันหยุดน่าจะเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนแบบเพื่อนเขาเพราะเขามีเพื่อนแบบฝรั่งเยอะแล้วช่วงนั้นก็จะได้แบบมาก็มาทีเดียวไปเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะถ้าปลายปีธันวา
แต่ว่าจัดที่กรุงเทพใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
มีกรุงเทพด้วยแล้วก็อาจจะมีต่างจังหวัดด้วยรอสรุปอยู่ค่ะสถานที่ค่ะ
ตอน
เชิญแขกเยอะไหมคะ
ค่ะ
เชิญแขกเยอะไหมคะ
พยายามให้แบบก็จะมีแบบตัวเลขกลมๆแบบแฟนแฟนไม่อยากให้เกินพันอะไรเงี้ย
งานเรียกว่าเป็นงานใหญ่งาน big เลย
ช้าช้า เอาใหม่เอาใหม่
เรียกว่าเป็นงาน big งานใหญ่เลยใช่ไหม
คิดว่าจริงๆไม่ได้อยากใหญ่มากนะคะแต่ว่าคิดกลมๆไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าของเขาก็คนเยอะของเราก็เพื่อนเพื่อนพี่น้องในวงการผู้ใหญ่ก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตีมงตีมงานล่ะเราคิดไว้ยังไงบ้าง
ต้องเป็น music festival อยู่แล้วค่ะสายนี้อยู่แล้วก็ต้องแนวนี้อยู่แล้วค่ะ
อันนี้คือลงตัวทั้งคู่ที่แบบเป็น
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้ไม่ได้คุยอะไรกันยากมากเลยค่ะเพราะว่าทางเดียวกันก็แบบว่าเคาะเร็วมากว่าแบบอยากได้ธีมนี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ตามใจเราเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ต้องเป็นสิ่งที่เขาชอบเหมือนกันนะคะโชคดีที่ชอบเหมือนกันก็เลยแบบง่ายเลย
ที่บอกว่าเป็น music festival นี่ยังไงแบบเราบรรยายภาพให้เห็น
ก็ตอนนี้ list วงไว้แล้วก็ประมาณ10วงแล้วค่ะ
นี่งานแต่งหรืองานคอนเสิร์ตคะเนี่ย
เรียกได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตดีกว่าค่ะเพราะว่าเหมือนแฟนเขาก็ไม่อยากให้ได้เป็นงานพิธีจ๋ามากอยากให้ทุกคนแบบมาสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยงั้นแบบเอาแบบจัดคอนเสิร์ตให้ทุกคนมาดูมาสนุกเลยดีกว่าเขาก็เอ้ยดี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 กู idea
อันนี้มีวงจากต่างประเทศมาด้วยไหมคะ
เดี๋ยวรอดูค่ะว่าจะมีไหม
มันยิ่งใหญ่มากเลยนะ
ค่ะเพราะว่า music festival มันต้องมี headline ไงค่ะพยายามอยู่พยายามอยู่
สุดยอด
อันนี้แบบทุ่มงบอะไรยังไงเพราะว่าหลายคนก็งงแบบว่า
ของเราเน้นดนตรีกับของกินค่ะเป็นสองเรื่องที่แบบหัวใจสำคัญของงานเรา
งานใหญ่ เอาจริงๆเราตื่นเต้นมาถึงแม้ว่าอีกตั้งปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ เอาเวลามันผ่านไปเร็วมากเหมือนกันนะอะไร
ใช่ก็ตื่นเต้นค่ะแต่ว่าถ้าได้ทำในสิ่งที่ชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยมายก็รู้สึกว่าเออมัน joy ไปกับมันได้มันสนุกได้ ค่ะ
ก็คือตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของการค่อยๆเตรียมงานไปเรื่อย
ใช่ก็ตอนนี้เราเริ่มเคาะสถานที่ไปแล้วแบบงานหมั้นงานแต่งได้สถานที่แล้วเดี๋ยวต่อไปก็อาจจะต้องแบบไปคุยเรื่องแขกเรื่อง scope งานเรื่องชุดเรื่องอะไรก็ว่าไปตามลำดับขั้นตอน
มันจะถามไหมคะสาวๆหลายคนที่เป็นเจ้าสาวเขาจะซีเรียสเรื่องชุดเรากี่ชุดดีคะ
ค่ะ โอ้ ของหนูอะตอนนี้คิดคร่าวๆก็น่าจะมีประมาณ5อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้อยากเปลี่ยนเยอะมากแต่ว่าเออ <laughs> 5เยอะมาก
แต่ก็ห้านะ
ๆไม่ได้อยากเปลี่ยนเยอะแต่ห้านะลูก
แต่ก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนเยอะมากแต่ก็5อะไรอย่างเงี้ยคิดคร่าวๆไว้อะหมั้นหนึ่งแต่งหนึ่งมี after party แล้วอาจจะมีงานที่เลี้ยงขอบคุณเพื่อนๆแบบเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ยสักแบบ2ชุดหรือเปล่าเดี๋ยวไว้ว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้ว commit หรือยังว่าเป็นอะไรแบรนด์ไหนอะไรยังไงอะไรอย่างงี้
จริงๆเรามีแบรนด์ที่เราชอบอย่าง Vivienne Westwood อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากได้เป็นหนึ่งในชุดแต่งงานของเราเหมือนกันค่ะ
อันนี้อาจจะต้องสั่งตัดจากเมืองนอกเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ไหมคะคัดงาน custom อะไร
เดี๋ยวต้องบินไปดูด้วยค่ะ
เจ้าบ่าวบอกว่าทุ่มให้เลย
แสดงว่าเจ้าบ่าวเปย์
ค่ะ
ทุ่มเลยนะคะเจ้าบ่าว
เลย
ช่วยกัน support ละกันค่ะเราก็ support ในส่วนของเราได้ช่วยกันช่วยกัน
ราชมังเลยไหมคะเนี่ย
อุ้ยไม่ไหวนะคะ <laughs> ราชมัง
ปิดราชมัง ปิดราชมังเนาะคอนเสิร์ต
ไม่ไหวไม่ไหวค่ะ
สถานที่เป็นที่ไหนนะคะที่เอาไว้
คิดว่าน่าจะดุสิตค่ะโรงแรมดุสิตค่ะดุสิตเพราะว่าใช่เพราะว่าใหญ่ไปดูมาแล้วเหมือนกันค่ะ
ที่ไหน โรงแรมเขาเปิด อ่ะขอถามนิดนึงตอนนี้จะเห็นมายแบบว่าอยู่ในงานของแบบ ทางครอบครัวผู้ชายเยอะ
ค่ะ
หลายคนก็เตรียมพร้อมกันเป็นว่าที่สะใภ้ของเขาหรือเปล่าจะเห็นเราไปโผล่ในส่วนนั้นส่วนนี้ตลอดเวลา
โอ้โห ค่ะ ก็ support เต็มที่ค่ะทั้งเรื่องแบบเรื่องทางครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรเราก็แบบว่าช่วยเต็มที่หมดเลยยินดีมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเพราะว่าเราก็ดีใจถ้าสมมุติมีแบบงานทางที่เป็นฝั่งของครอบครัวของแฟนอะไรเงี้ยติดต่อมาคือเราก็จะแบบไม่ปฏิเสธเลยสักอันอะไรเงี้ยยินดีมากๆเลยค่ะ
ต่อให้ไม่ว่างก็ต้องเคลียร์
ต้องเคลียร์ค่ะเพื่อนี้เท่านั้น
เงินทองไม่รั่วไหล
<laughs> ค่ะ
เงินทองไม่รั่วไหล
โอ้โห <laughs> ไม่พูดดีกว่า
ตำแหน่งสะใภ้ดีเด่นเข้าค่ะ
ค่ะ
ตำแหน่งสะใภ้ดีเด่น
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะพร้อม support เขาทุกๆทางค่ะ
แต่ทางครอบครัวเขาก็เอ็นดูเรามาก
น่ารักมากค่ะทุกคนที่บ้านเขาแบบน่ารักมากๆเลยแบบเหมือนต้อนรับเราเต็มที่แล้วก็แบบสัมผัสได้ถึงความสนุกเวลามาอยู่ครอบครัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็ไปจอยแบบงานวันเกิดงานปาร์ตี้งานอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นครอบครัวที่สนุกเฮฮามากค่ะ
ปีหน้าจะต้องแต่งแล้วรูปคู่ลงเยอะได้หรือยัง
ค่ะ อะไรนะคะ
รูปคู่เนี่ยจะลงเยอะได้หรือยัง
เอาจริงๆก็ยังไม่ค่อยชินเหมือนกันที่ลงแต่ก็ถ้าเกิดมีโอกาสสำคัญก็จะพยายามลงเหมือนกันค่ะ
แต่ก็คือ เราเหมือนเราก็จะไม่ก็จะเป็นสไตล์นี้เหรอคะที่จะไม่ลง
ไม่เป็นคนไม่ค่อยแบบลงอะไรอยู่แล้วแต่ว่าแบบบางทีแบบไปไหนมาไหนด้วยกันก็จะแบบเอ้ยลงรูปลงรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ลืมแต่มันบางทีแบบว่าความเคยชินไงคะเราแบบไม่ค่อยได้โพสต์เมื่อก่อนอะไรเงี้ยมันก็แบบเหมือนติดความเคยชินมาอะไรประมาณ
ๆแต่ก็ไม่เกี่ยวกับหมอดูสั่งห้ามอะไรอย่างงี้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะ
แต่รูปแต่งงานลงเนาะ
<laughs> ลงอยู่แล้วลงอยู่แล้วค่ะ
อีกนึงค่ะวันนี้มางานพี่เต้ด้วยพี่เต้มีโช
ใช่ ค่ะ พี่เต้เขาจะชมเราด้านอื่นเดี๋ยวก่อน <laughs> เวลาแบบปาร์ตี้วันเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สุดของเรา อยู่จนคนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเท่าไหร่ใส่ให้สุดค่ะเราต้องไม่ทำหน้าที่ให้บกพร่อง
เรื่องงานที่บ้านเลิศ
<laughs> สมมงเนี่ยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่จ๋าขอภาพนิ่งหน่อย
ไม่ เดี๋ยว
ได้เลยจ้า